สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ก่อนที่จอจะเริ่มเนื้อหาในวันนี้นะคะ มีคำถามค่ะ อยากถามเพื่อนๆว่าในสถานการณ์ธุรกิจแบบนี้ในการแข่งขันที่สูงแบบนี้ เราเพิ่มยอดขายกันยังไงคะ เราทำยังไงให้พวกเราเติบโต เราคิดคำตอบไว้ในใจค่ะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะมีคำตอบหลายคำตอบไว้ในใจเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง แต่มีอย่างหนึ่งค่ะที่เราได้ทำแล้วแล้วเหมือนกันด้วย นั่นคือการที่เราเอาตัวเองเข้ามาอยู่ใน BNI เข้ามาใช้ประโยชน์จาก Referral Marketing มาแชร์ลูกค้าร่วมกันกับเพื่อน แต่ว่ายังไม่พอ เรายังได้รับประโยชน์จาก BNI ไม่เพียงพอค่ะ มันมีวิธีค่ะที่จะทำให้เราได้ประโยชน์จาก BNI มากกว่านี้นะคะ ก็คือการใช้ประโยชน์จาก Referral Partner นั่นเอง ก่อนจะใช้ Referral Partner อยากให้ทุกท่านค่ะ รีวิวลูกค้าของตัวเอง ทุกวันนี้ที่เรา looking for อยู่นะคะ เป็นลูกค้าที่ถูกต้อง เป็นลูกค้าที่เป็น key หรือเปล่า วิธีเช็คนะคะ ดูว่าลูกค้า 20% ที่เราให้ความพยายามในการใส่ใจเขา ให้กำไรเราถึง 80% หรือเปล่า เรากำลังสนใจลูกค้ากลุ่มนี้ ลูกค้ากลุ่มที่ให้ margin และกลับมาซื้อเราบ่อยๆอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้เพื่อนๆ หาลูกค้ากลุ่มนี้ให้เจอแล้วค่อยไปต่อนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเจอลูกค้ากลุ่มนี้แล้ว เราไปต่อกันค่ะ มาดูว่า Referral Partner ทำยังไง ถ้าเรามี Platinum Customer แล้วค่ะ ให้เรารีวิว Platinum Customer แล้วหาว่าใครมี Platinum Customer เหมือนเรา หรืออย่างน้อย 80% ก็ได้ค่ะที่เหมือนเรา เขาเหล่านั้นแหละค่ะคือ Referral Partner โดยที่ Referral Partner นะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ Power Team เดียวกัน จะอยู่ Power Team เดียวกันหรือต่างกันก็ได้ โดยที่หลังจากที่เราได้ Referral Partner แล้วนะคะ เรารวมกลุ่มกันค่ะ แล้วเอาสินค้าและบริการนะคะ ที่เราสามารถขายรวมกันได้ เมื่อเอามารวมกันแล้วเราสามารถไปหาลูกค้ากลุ่มนี้ด้วยกันได้ เราจับแพ็คร่วมกันเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะของกลุ่มของ Referral Partner ที่เขาต้องการเจอกับเจ้าของสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีแบรนด์เป็นของตัวเอง อาชีพนี้ค่ะคืออาชีพที่ใน Miracle มีอยู่แล้ว ส่วนอาชีพสีแดงๆนะคะ ก็คืออาชีพที่เรายังไม่มี แต่ถ้ามีเขาจะเข้ามาเติมทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นทำให้เราปิดการขายแล้วก็ได้ยอดมากขึ้นนะคะ อีกเคสนึงค่ะ เป็นเคสเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ถ้าเราต้องการเข้าไปหานิคมอุตสาหกรรมนะคะ และเหล่านี้ค่ะคืออาชีพที่เรามีอยู่แล้ว แต่ก็เหมือนกลุ่มเมื่อกี้เลยค่ะ เรายังคงมีอาชีพสีแดงที่เราต้องการนำมาเติมทีมอยู่เพื่อช่วยให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นนะคะ พูดมาถึงตรงนี้แล้วประโยชน์ของ Referral Partner คืออะไรล่ะคะ เพราะว่าเราเอาลูกค้ามาแชร์กัน เพราะฉะนั้นลูกค้าเราจะเยอะขึ้นและเยอะขึ้นนะคะ และเมื่อเราเอาสินค้าและบริการมารวมกัน ความหลากหลายของสินค้าและบริการของเราจึงมาก ทำให้เกิดโอกาสในการแข่งขัน เกิดโอกาสในการที่เราจะชนะคู่แข่งได้มากขึ้น เราจะทำงานน้อยและได้ผลลัพธ์มากกว่าเราไปโดยที่ไม่มี partner แน่นอนนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้มีเรื่องง่ายๆ 3 เรื่องที่จะฝากทุกคนนะคะ เรื่องแรก ให้ทุกคนไปรีวิวค่ะว่า Platinum Customer ของเราที่เรา looking for อยู่ทุกวันนี้ถูกต้องหรือยัง ถ้ายังไม่ถูกนะคะ หาใหม่ อันดับที่ 2 หา referral partner เราให้เจอค่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มเดียวค่ะ เรามีกี่กลุ่มก็ได้ที่มันตรงกับ Platinum Customer ของเรา และกลุ่มที่ 3 ค่ะ อันที่ 3 ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าหรือค้นพบว่าทีมเรายังไม่เต็มนะคะ แจ้ง VH เลยค่ะ เพื่อให้เขาบอกเพื่อนๆ บอกเราทุกคนนะคะ ให้เชิญให้หา visitor มา เพื่อที่จะมาหาให้เจอจิ๊กซอว์ที่ถูกต้องของเรานะคะ วันนี้อยากที่จะเรียนเชิญให้ทุกคนค่ะ หา referral partner ของตัวเอง เพราะทำงานเป็นทีมได้ผลลัพธ์มากกว่าและเหนื่อยน้อยกว่าแน่นอนค่ะ